และนี่คือการกลับมาของชาว Mr. and Mrs. Smith ทุดังโต โอเคครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม6-1อีกหลังจากครั้งที่แล้วนะครับที่เราแพ้ไปนะครับครั้งนี้เราจะ comeback นะทุกคนโอเคครับตอนนี้เราก็สร้างห้องมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีคนกำลังที่จะเข้ามาเยอะแยะมากมายเอางี้เดี๋ยวผมจะบอกเขาก่อนนะครับว่ายิงหัวนะครับ เล่นกันดีๆจะเอาคลิป ไปลง YouTube อุ้ยแม่เขาตอบครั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 บกันหมดเลยว่ะช่องอูจุน มีคนถามไม่คัดคนเหรอ อุ้ยแรงแดงปัจจุบันแรงแดงแรงแดงแรงแดงเช็ดเคแดงแดงหมดเลยย้ายไปฝั่งนู้นคนดีอยากจะ6-1อ่ะครับ Are you ready? Let's go Let's go ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเล่นกันแบบบุกถล่มนะครับกระโดดยิงปาดยิงปาดยิงรอบนี้เราจะเล่นแบบตั้งรับนะครับทุกคนก็คือเราจะให้เขาดันมาแล้วเราก็จะ snap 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 motherfucker We got this we got the I want we got got song baby ตึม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 โอ้โหเยอะจัด รีบรีบรีบไปร้อนดาว ไอ้หลามไอ้หลาม อุ้ยดันมาดิครับไม่บุกแล้ว ดันมาดิครับ ดันมาดิมาแล้วโดนได้ไงวะ อุ้ยแล้วเขาแบบว่าสมเกียรติสมศักดิ์ศรีมากไม่มีใครดันมาเลยอ่ะตอนนี้เป็นงานนะครับไม่ชุบด้วย
First blood.
เจ็บไปหน้าอัดโดนไปหนึ่ง
Double kill.
ทำไมมีสองทำไมมีสองอีกคนหนึ่งอยู่ไหนแน่เขาทีละคนเหมือนตึงจัดอะคำน้องนอกน้อย พ่อหนุ่มเสื้อน้ำเงินเอาพ่อหนุ่มเสื้อแดงอ้ออ้อ
Triple kill.
ผมก็นึกว่าตอนตัวแตก อ้ำสองคนไม่ได้ตึง อยากดึงดึงก็ดันมา อยากดึงดึงอยากดึงดึงก็ดันมา หนึ่งคน มาวันนี้เหรอเว้ยไออูมันจะ อูมันจะพังงาน ตอนนี้พักโฆษณาก่อนนะครับผมมีช่อง YouTube ใหม่มาแนะนำนะครับชื่อว่าช่องยุทธวัฒน์เทรดเดอร์นะสำหรับใครที่ชอบการเทรดการซื้อขายอะไรอย่างนี้นะครับควรไปศึกษากลยุทธ์ของเขาคือมันเจ๋งมากๆช่องนี้ เนี่ยเป็นช่องใหม่แล้วอินฟลูเอนเซอร์คนนี้เนี่ยเขาเพิ่งจะแชร์ชีวิตกับทุกคนใน YouTube ในช่องนี้ทุกคนจะได้พบกับวิดีโอการซื้อขายกลยุทธ์ต่างๆนะครับในการซื้อขายทำกำไรได้แบบโคตรน่าทึ่งเขาจะมีการอัพคลิปแบบซื้อขายแบบสดๆบางครั้งก็ไลฟ์คลิปซื้อขายแบบสดๆจะมีวิดีโอการซื้อขายแบบสดๆการแบบท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์หรือว่าการทำอาหารแต่ที่ผมสนใจเลยคือการทำคลิปเกี่ยวกับการเทรดเขาจะโชว์กลยุทธ์ต่างๆในการซื้อขาย ซึ่งคุณยุทธวัฒน์เนี่ยแสดงไว้ในวิดีโอของเขาแล้วนะครับแล้วปรากฏว่าเราลองทำตามดูกลยุทธ์นั้นมันทำเงินได้จริงเว้ยตอนนี้ผมก็เลยรอวิดีโอใหม่ของเขาอยู่เกี่ยวกับการซื้อขายแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับผ่านช่องทาง Telegram นะครับคุณยุทธวัฒน์ก็ยังมีช่องทางสำหรับการแชร์ข่าวการซื้อขายด้วยนะครับบอกสัญญาณการซื้อขายว่าช่วงไหนเข้าช่วงไหนออกดีที่สุดก็เลยอยากจะแนะนำบอกต่อคนที่เป็นสายเทรดสายเล่นหุ้นอะไรอย่างนี้ลองไปติดตามดูนะครับทุกคนเผื่อจะได้กลยุทธ์ดีๆไปใช้กันนะครับโอเคไปเลยกันต่อเลยจ้าแล้วแม่งมาคมตอนสุดท้ายด้วยนะยิงทั้งเกมไม่โดน มาคมอะไรตอนสุดท้ายฮะมันจังไหนมันจังไหนอยากให้บุกมากบอฮะ โผล่มาตะน้องมาอยู่หลังไอ้วะเห็นหยัง เฮ้ยแต่เขาไม่ชุบเลยนะ เจ้ากูโอ้ยเชี่ยเนี่ยแหละไอ้นี่มันมาฆ่าผม ไอ้ความแค้นของไอ้ผมน้ำตาลพ่อหนุ่มผมน้ำตาล พ่อหนุ่มหัวแดงไม่เกี่ยวถอยไปไอ้บักอันนี้แหละบักหลามแม่งมากับบักหลามเฮ้ยมันหุ่มแล้วว่ะมันหุ่มแล้ว
Double kill.
จุดหมายเดียวของเราในการล้างแค้นไอ้หลามมึงไม่เกี่ยว ไอ้หนุ่ม ไอ้หลามเว้ยเสียดหูขวาไอ้หัวแดงหลบไปหัวแดงแดงพุทธหัวแดงแดงพุทธเดี๋ยวมึงอัดตัวแตกนะอัดตัวแตกนะบอกก่อนวิ่งถอยหลังเหรอวิ่งสแนปรอเดี๋ยวนี้คนแม่งเล่นเก่งเลยมันชอบเดินสแนปรอ เนี่ยแล้วใครจะยิงโดนวะเฮ้ยยืนรอไม่โคตรน่ากลัวเลยเว้ยตัวแตก
Triple kill.
ไอ้อุ้มันมาไอ้น้ำตาลเหมือนชอบฉายเดี่ยวชอบฉายเดี่ยวไอ้เราอะไอ้เราอะไอ้เรามันเป็นนักสู้ไอ้อูมันเป็นนักเซิ่ง นี่ไงพ่อหนุ่มหัวแดง
Quadra kill.
รู้จักกระต่ายน้อยคอยใจไหมน้องคอยใจไหมน้อง เกมที่3จัดไปไฟกระพริบ1-1แอบมองเธออยู่นะจ้าที่ริมหน้าต่างมันไม่ออกมาเลยมันออกซ้ายครับดันมา จะมาจะมวยจะคุยจะเหล็กก็เข้ามาไอ้มือผมได้อีกแล้วไม่เจ็บไม่จำเจ็บแล้วจำคือคนแต่เจ็บแล้วทนคือพ่อหนุ่มหัวแดง อุ้ยจะตายแล้วพี่เอ้ยแดงไปหนึ่งเหลืองไปหนึ่ง ดันมาแล้วครับมาแอ โดดไปจิงโจ้เลยเราเป็นฉลาม เราเป็นฉลามไม่ใช่จิงโจ้ ดันมาสองครับ ยัวเยี้ยจริงๆนะเราเล่นน่ะเก่งจริงๆเลยนะ มาดิครับพ่อหนุ่มหัวขาวไม่มีบทบาทเลยนะเรานั่นน่ะแต่ข้อดีคือเขาไม่ชุบกันนะครับแม่งเล่นสนุกกว่าตาที่แล้วเยอะเลยแต่กันที่แล้วแบบ
First blood.
อัดตัวชุบกัน ว่าไงพ่อหนุ่มน้ำตาลคู่อริเก่า ไม่ได้เจอกันสองตาที่แล้วทำเราไว้แสบมากเลยพ่อหนุ่มจ็อกเกอร์หัวเขียวเป็นเขียวเหลืองหัวเขียวเป็นเขียวเหลือง แดงเถือกว่าสิพักเกอร์ดาวยัง ดาวยัง ดาวอ้าวหรือตัวแตกดาว เอาเหลือ2คนแล้วนี่เหลือ2คนแล้วนี่วิ่งกระโดดมาตรงๆสวย
Quadra kill.
ชิว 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 ว่าหนุ่มหลามไอ้หนุ่มหลาม หลามบอลคนหน้าเซิงหลามบอลคนหน้าเซิงขึ้นนำ2-1เคผมคิวไป15 5,800 damage อ่ะนี่แค่3ตานะครับเพื่อนๆอย่างฟินนะครับสวัสดีชาวโลกทั้งหลายคุณกำลังเจอกับมิสเตอร์มิสซิสอัศมินผู้ดังโตผม Mr. OAUJUN และวันที่ผมพร้อมจะเคียงข้างคุณตลอดไปอันแน่เดี๋ยวนี้ไม่ดันแล้วนะเอ้ยเขาไม่เข้ามาดันว่ะปกติเขาต้องอยากได้หัวพี่อู๋ไม่ใช่เหรอครับ อันแน่แน่โดดเป็นจิงโจ้ อันแน่แน่โดดเป็นจิงโจ้ ดันดันดันพร้อมกันดันพร้อมกันอู้พี่เขาดันพร้อมกันซ้ายขวา มาดูมันตู้มาดูมันตู้อู้เฮ้ยค่อยๆพูดไปไอ้หลามอีกแล้วไอ้หลามแค้นใจเย็นๆน้องค่อยๆเข้ามาทีละคน เวลามันเหลืออีกเยอะอีกเยอะ
First blood.
จำเอาไว้ว่าศัตรูของข้าคือหัวน้ำตาลกับหัวแดง
ตอนนี้เนี่ยสกอร์2-2นะครับถือว่าดูเดือดมากๆนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยสนุกกว่าเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะเมื่อคลิปที่แล้วอะไรก็ไม่รู้แบบโอ้โหไม่โคตรใจร้ายอ่ะยิงพื้นไปหนึ่งทีถือว่าขู่ สงสารไอ้หลามอ่ะ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยไอ้หลามบอก พ่อหนุ่มโจ๊กเกอร์ก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะ อาโดนอย่างนั้นโอ้โหหัวแข็งไอชิบหายเอาตัวละครหัวแข็งมาปะเนี่ย91 damage อะรอบแรก21 damage ครับปัดซ้ายเพื่อหวังผลพ่อหนุ่มหัวขาวปัดซ้ายเพื่อหวังผลแต่ไม่ได้ผลปัดซ้ายเพื่อหวังผลมาอีกครั้งหนึ่ง
First blood.
โอ้โห51 damage 4ครั้งไม่ตายรอบนี้ไม่เหลือวิ่งมาตรงๆไอ้หัวเขียวเหมือนหิวไอ้น้องสองคนสุดท้ายคนนำ3-2แล้วกันพ่อหนุ่มหัวแดง
Double kill.
ไอ้พ่อหนุ่มหัวแดงกับพ่อหนุ่มน้ำตาลชอบทำตึงชอบทำตึงไอ้เราว่ามันชอบทำตึงชอบมาทีหลังแหมเหลือคนเดียวเอาอีกแล้วนะเราอะ
Triple kill.
เอาอีกแล้วนะอยากเป็นฮีโร่ เอาไปแลกโล่ ฮะเอาไปแลกโล่เหรอเป็นฮีโร่เหรอฮะให้พ่อแม่ไปเป็นโอ้โหขี้โกงหัวแข็งไปเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดเหรอ
Quadra kill. Ace!
What? อยากจะทิ้งตัว อยากจะทิ้งตัว 3-2เว้ยสูสีมากตอนนี้ทุกคนอย่างมันแบบมันเดียวเองนะ พี่ให้4 เม็ดเลยกลางตัวเทพว่ะ มันต้องเจอไอ้วอลฟ้าเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ ไอ้หลามแม่ง ดันมาครับ ดันมาครับดันมาครับดันมาครับอุ้ยปัดซ้ายผมเขาไม่ชอบปัดซ้ายเป็นอะไรฮะผมไม่ชอบปัดซ้ายเดี๋ยวเราอะเป็นอะไรเข้าซ้ายผมตลอดเลยนะ เอาปิดประตูด้วยเอาดิยับซ้ายยับขวายับซ้ายเอาดิ <laughs> เอาให้ตายกันไปข้างเอาไม่ออกไม่ออก
First blood.
ไม่แต่ไม่ขอโทษขอโทษหนูก็กลัว มันโถม เมื่อกี้ยังไม่โถมเลย อันแน่มียืน หลบอ่ะเราอ่ะอยู่ตายอุ้ยใจเย็นๆดีกว่าไอ้รุ่นอเมริกา โอ้ตายโอ้ตายโอ้อย่างนี้สังหารโอ้ตายตายตายย่อเลยราชายิงคมโอ้ยตายตายตายอย่างนี้เป็นลม <laughs> โอเค let's go ไปกันต่อตอนนี้สกอร์3-3นะครับผมอย่าไปหวั่นอย่าไปซึ้งอย่าไปเซิงอย่าไปเซิงอย่าไปเซิงอะไรวิ่งกันไม่ดูตะมาตะเรือแต่ผมยิงไม่โดน ได้กินหูฉลามอีกแล้วมันเป็นอะไรชอบเสนอหน้ามาคนแรกนี่ฮะเราอะไอ้น้องคนนี้เอ้าจะยิงฉลามโดนไอ้หัวแดง <laughs> ไอ้หลามตาย <laughs> เข้าทีละคนนะจะลอยหลังนะอุ้ยตอนนี้ล่ะตอนนี้เขาไม่โถมว่ะตอนนี้เขาไม่โถมว่ะมาปิดประตูตีมวยอีกมันเป็นจากไหนอาการเป็นจากไหนอาการเป็นจากไหนมาครับมาหัวเนี่ยเอาตีเอาตีล่ะเอาตีล่ะ ไอ้วิ่งกันดิ
First blood.
โอ้โหกลางกระบอกมาเลย4-3เฉยอ่ะนำอยู่ดีๆอ่ะ มันเด็ด เอาไปด้วยหัวแดง ยิงนัดสุดท้าย เมื่อกี้นัดสุดท้ายวันนี้เป๊ะ โอ้โห หัวหลุดใครยิงหัวผมวะตะกี้อุ้ย อุ้ย
First blood.
อุ้ย
First blood.
ตอนนี้5-3แล้วนะครับทุกคนอยากเจอ6-3มาจัด6-3ให้พี่ได้เปล่า เอาไม่ตายฮัลโหล ฮัลโหลพี่ใครอยู่เป่าตรงนั้นนั่นน่ะ อะไรมันจะไอโวโอ้โหจังหวะ โอ้โห ท้อแท้แล้วไม่มีคนอ้อม แหมพ่อหนุ่มป่าซ้ายไอ้นี่อยากปิดประตูปิดประตูโชงอะ
First blood.
ปิดประตูโชงอะ
First blood.
No! God, please, no!
ตานี้ผมจริงจังมากผมพยายามเดินไปที่หน้าลานจอดรถหลังโกดังโรงงาน มีพ่อหนุ่มหัวแดงแรงฤทธิ์ เขาพยายามจะมาเอาหัวผมเพื่อปิดฉาก ยากหน่อยไอ้น้อง ตานี้ จะวางเป้าสวยๆเลย มาดิมาดิหลัง มาดิ มาดิมาดิ มาดิโดดลงมาโดดหน่อย มาดิ เน้นๆเนี่ยไอ้พวกโดดมาเนี่ยเอาดิมาดิมาดิไล่อะอยากได้ได้อยากได้ไล่มาอยากได้ไล่มาอยากได้ไล่มาครับ อุ้ยดึงไม่ขึ้น อุ้ยดึงอย่างแรงดึงไม่ขึ้นมึงจะเอาแรงขนาดไหนวะ จูปังมากระจาย สามคน
First blood.
โอ้ไม่ตาย
Double kill. Triple kill.
เอาคนเดียว เดี๋ยวมันก็วิ่งมา
Quadra kill.
เม็ดเดียวเองนะ2 เม็ดเองนะ
Dominating.
2 เม็ดเองนะก็มาดิครับแอคไปทีนึงตาแดงอะครับตาแดงก่ำอะครับความร้อนแรงมันออกมาจากดวงตา 4-6 แล้วครับทุกคน score kill ตอนนี้27 kill ตายไป6 damage 11,570 แม่งโคตรโคตรเยอะเดี๋ยวผมตีกลับทีเดียว 7-6 ครับ ดาวไป เฮ้ยมันอยู่ไกลจังวะอ้าวยืนนิ่ง
First blood.
ยืนนิ่ง นี่ไงยืนนิ่ง ยืนนิ่งนี่ไงยืนนิ่ง <laughs> เพื่อชัยชนะ3 คนสุดท้ายไอ้หูแดง 3-1 ไปหัวขาวยืนนิ่งๆเนี่ยประมาท อุ้ยจ่อไอวอลด้วยมาร์ค
Triple kill.
เอาไม่ล้มฮัลโหล มีใครอยู่ไหมไอหัวขาวแม่ง
Quadra kill.
2 คนครับ ไม่ประมาทนะครับเฮ้ยไม่ล้มอีกแล้ว ดาวไปดิดาวไปดิเอาดิ come on man come on man ทิ้งตัว come on man We got five baby ตอนนี้สกอร์5-6นะครับถ้าเกิดเราตีเสมอได้ตอนนี้เนี่ยเรามีสิทธิ์ชนะสักทีนะครับกับคอนเทนต์ 1-6 หลังๆนี้ไม่ชนะเลยมีแต่คนเก่งๆ อุ้ย ไม่ตายผมเกือบตาย อ้าวตายไปดิอัดตัวขอโทษที เติมเลือดก่อนได้ป่ะล่ะเฮ้ยใจเย็นๆ เฮ้ยแล้วมันชุบกัน เฮ้ยมันชุบกัน เฮ้ยมีคนยืนอยู่บ้าน ปล่อยให้
First blood.
โอ้แม่งยืนอยู่บ้านโอ้โห มันยืนอยู่บ้านแล้วเล็งตัวอยู่บ้านแล้วไอ้ด้านหลังยิงโอ้โห เจ็บปวดใจ คิวไป33หัวแล้วในคลิปนี้เราก็ทำไม่ได้อีกแล้วครับเพื่อนๆครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสุดสลายบ๊ายบายจ้า